โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกมเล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  Roblox นะครับผม map Escape the Movie Theater Obby นะครับผมใช่แล้วล่ะตอนนี้เราอยู่กันในโรงหนังนะครับผมแล้วทุกคนตกใจอะไรกันอ๋อตกใจ ตัวอะไรสักอย่างที่คล้ายๆเห็ดนะครับเห็ดหลากสี <laughs> สัตว์ประหลาดเห็ดหลากสีใช่ไหม เฮ้ยดูท่าทางหน้าตาน่ารักดีนะเหมือนเขาจะไม่ทำร้ายเราหนีแล้วทำไมทุกคนถึงได้กลัว หรือว่ามัน เป็นรูปร่างที่ไม่เคยคุ้นเคยมาก่อนนะก็เลยหวาดกลัว <laughs> แต่สีเขาน่ารักดีนะทุกคน โอเคไปกันดีกว่าตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ่า monster ทำร้ายพวกเราเหรอเราต้องหนีไปทางนี้ตามลูกศรไปนะฮะมันทำร้ายเราเหรอไม่เห็นมันทำร้ายเลยมันแบบเหมือนมาแอะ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 กลัวเราหรือเปล่าตัวเองอะไรประมาณนั้นนะฮะไม่เห็น ไม่เห็นจะ เอ่อทำร้ายผมเลย <laughs> แต่ว่าเพื่อความ สบายใจของคนที่แนะนำเราเมื่อกี้เราหนีออกจากที่นี่ก็แล้วกันนะฮะเมื่อกี้มีของขวัญด้วยล่ะแต่ว่าเดินเอาตัวไปถูแล้วไม่ได้อะไรนะครับอืมโอ้ประตูเปิด อ่าเข้าไปในช่องนั้นช่องนี้เหรอ ขอบคุณที่ชี้แนะ ผมจะทำตามที่คุณบอกก็แล้วกันนะ คุณผู้หญิงผมสีทองนะฮะคุณผู้หญิงคนเมื่อกี้ผมสีทองนะเผื่อใครไม่ทันสังเกตนี่ง่ายใช่จริงๆด้วยนะฮะ เออสวัสดีครับ อ๋อเลือกทางเหรอโอเคผมขอใช้ไม้ตายก้นหีบ นะฮะ ไม้ตายก้นหีบโอเคได้อยู่นะฮะ <laughs> นึกว่าจะใช้ไม่ได้ซะอีกนะครับไม้ตายผมคือการเอาหน้าหน้าจอไปถูนะฮะถ้าเกิดมันถูแล้วมันไม่ล่วงลงไปแสดงว่าตรงนั้นเดินได้โอ้โอ้ตัวตัวถลาย เราต้องหลบอ่าหลบเลเซอร์นะครับทุกคนตรงนี้เป็นบันไดมีบันไดที่ใส่กับดักไว้ด้วยมันคือกับดักเลเซอร์อืม มาแล้วสวัสดีครับอุ๊ยตายแล้วฮะ ใครตาย ผมไม่ตายนะผมยังไม่ตาย ผมยังมีชีวิตอยู่ดีมีสุขเหลือเกิน นะฮะยังบ่ไตเด้อยังบ่ไตเด้อ ฮึบ ถูกปิดไปทางนี้ได้เลย ไปทางนี้นะ ระวังน้ำใช่ไหมน้ำนี้น่าจะอันตรายอันตรายโอ้สวัสดีครับหากุญแจโอเคได้เลย กุญแจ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 มันต้องอยู่แถวๆนี้อ่านั่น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  โอ้อยู่อย่างใกล้เลยทำไมผมไม่เห็นครับเนี่ยตายอย่างถั่ว <laughs> เปิด เปิดเปิดเปิดฉันมีกุญแจแล้วฉันบอกให้แกเปิดอ้าวอ๋อ ประตูมันไม่เปิดทุกคนแต่มันเป็นเหมือนบลูทูธ กุญแจแบบไม่ใช่ดิเป็นประตูแบบ ประตูแบบโฮโลแกรมนะฮะ <laughs> ต้องเอากุญแจมาถูๆแล้วตัวเราก็ บลุบผ่านเข้าไปได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องเปิดประตูนะฮะ อ่าโอเคโอเคตัวนี้มีหนูยักษ์ด้วยแฮะแต่เหมือนจะไม่ทำร้ายเราโอ้แต่หนูตรงนี้น่าจะทำร้ายเพราะว่ามันตาแดงนะฮะ ห้ามโดนตัวหนูใช่ไหมถ้าโดนน่าจะ ตายนะครับ อ่าเป็นหนูตาแดงอืม เฮ้ยอู้หนูยักษ์ หนูตาแดงอันนี้ตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะฮะมีมงกุฎด้วยน่าจะเป็นราชาหนู เออ หวังว่าเขาจะไม่กัดผมนะคงไม่กัดหรอกเพราะว่าเขายืนนิ่งเลยนะฮะ นิ่งแบบนิ่งทื่อลือ เฮ้ยทางมันเลื่อน ว่าจะ หลบดีๆเกือบโดนเลเซอร์เมื่อกี้นะฮะ เกือบได้อุ้ยตายแล้วเหมือนที่คุณผู้หญิงเขาบอก <laughs> ดีที่ไม่ตาย ไอ้กล่องของขวัญนี้มันเก็บไม่ได้ใช่ไหมทำไมมันมีทุกที่เลยเหมือนจะเก็บได้แต่จริงๆแล้วเก็บไม่ได้นะครับโอ้โอ เจ้าสัตว์ประหลาดตัวน้อยมาทำอะไรที่นี่เนี่ย อ๋อเขามาย่างฮอทดอกกินนะครับสงสัยหิว สัตว์ประหลาดตัวน้อยสีแดงน่ารักสัตว์ประหลาดเห็ดละกันผมขอเรียกอย่างนั้นเพราะสีเขาเหมือนเห็ด เห็ดมีพิษนะฮะเห็ดมีพิษมันจะหน้าตาสวยๆใช่ไหมแต่ว่ามันมีพิษใช่ปะ เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเข้าใจถูกไหมแต่ว่าในความเข้าใจผมคือถ้าเห็ดมีรูปร่าง ไม่แปลกแบบเป็นสีน้ำตาลสีดำสีขาวอะไรเงี้ยคือกินได้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเห็ดที่แบบ สีจุดฉาด สีแบบเหมือนลูกอมคือจะเป็นเห็ดมีพิษใช่ปะ เออถ้าเข้าใจผิดก็ แก้ให้ได้นะ <laughs> เพราะผมก็ไม่สันทัดเรื่องเห็ดนะครับเออใช่ เออทำไมเจ้าปีศาจเห็ด สีสันสวยงามมันอยู่เต็มทุกที่แล้วว่ามี gummy bear อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะเออเขาเอา gummy bear มาเป็นเพื่อนนะฮะอ้าว เอ้า ตาย อ๋อลูกบอลมันจะสลายหายไปเหรอ อ๋อเมื่อกี้แต่ว่าเมื่อกี้มันก็ยังไม่ได้สลายนะผมก็ตายไปแล้ว นะอันนี้เลือกทางอีกปะเนี่ย อ่าใช่จริงด้วยใช่ไหม <laughs> ใช่จริงด้วย เฮ้ยดีนะที่ ภูมิปัญญาชาวบ้านยังใช้ได้อยู่นะฮะ อืม อันนี้ทางเลื่อนอุ้ย ระวังให้ดีๆวุบวุบกระโดดดีๆนะฮะ ว้าวมีกระป๋องบ็อกซี่โคล่าวางอยู่หลดตก เลียนพันกันตัวทีฮะมีกระป๋องบ็อกบ็อกซี่โคล่า วางเกลื่อนกาดอยู่เต็ม พื้นน้ำเลยแถมเป็นขวดใหญ่ซะด้วยนะฮะบ็อกซี่โคล่าก็คือโคล่าแหละแต่มันเป็นโคล่าใน Roblox นะฮะเพราะว่าเขากลัวลิขสิทธิ์ เออน้ำอัดลมใน Roblox มันก็เลยเป็นรูปร่างแบบนี้เออใช่ นี่คือน้ำอัดลมนะ แต่ว่าเป็นน้ำอัดลมเวอร์ชัน Roblox เออเพราะว่าถ้าเอาเป็นเป๊ปซี่โค้กหรือเอสมามันอาจจะไม่ดี เพราะว่ามันอาจจะติดลิขสิทธิ์ เขาก็เลยใช้เป็น Bloxy Cola เป็นแบรนด์ที่ตีต่างขึ้นมาเองของ Roblox แล้วเนี่ยอะไรเนี่ยทำไมเขาแบบตัวแบบสายฟ้าเต็มตัว เพราะเป็นปิกาจูเหรอ <laughs> หรือเขาอาจจะอยากมีคนมารับเลี้ยงก็เลยใช้พลังแบบเลียนแบบปิกาจูเผื่อมีใครสักคนอยากเบียวเป็นซาโตชินะฮะ จะได้มาจับอ่าปิกาจูฉันเลือกนาย <laughs> ผมก็อยากจับนะ แต่พอดีว่าไม่มีโปเกบอลนะฮะอ่าโปเกบอลไม่มีนะตรงนี้คือให้ยืนตรงนี้ได้ใช่ไหมอ๋อโอเคแล้วเราก็รอไม้มานะครับ อืมเอาจุ๊บไม้มันไม่เลื่อน มันไม่พาเราเลื่อนไปแฮะ เราต้องเดินตามไม้ไปเองนะฮะทุกคน <laughs> ลำบากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ต้องเดินตามไม้เฮ้ยอ้าว ตก เกิดอะไรขึ้นอ๋อแล้วโดนกับดักอย่างนั้นเหรอเนี่ย เฮ้ยลายนักนะแกเจ้าปีศาจเห็ดนะฮะสัตว์ประหลาดเห็ดตัวน้อยอ้าวทำไมตัวนี้มัน อ๋อ เข้าใจและกำลังงงอยู่พอดีนะฮะ พอดีว่าตอนมามันมองไม่เห็นตอนแรกนะฮะ ทางมันพุบพุบโผล่ทุกคน โอ้โอลิฟลิฟเราต้องรอลิฟนะฮะ ไปเลยเจ้าลิฟ ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเจ้าถึงได้ลอยได้ แต่ก็ดีเหมือนกันสะดวกดีนะฮะ เออ เดินบน เอ่อโซ่เหล็กนะฮะ ตอนแรกจะเรียกเป็นเชือกนะทุกคน <laughs> แต่นั่งนึกไปนึกมา เอ๊ะ มันไม่น่าใช่เชือก เออกว่าจะนึกคำว่าโซ่ออก ตรงนี้ห้ามโดน โอ้ย ตัวลื่นอีกแล้ว แบบนี้เขาชอบทำให้เราตัวละครลื่นนะเนี่ย เดินไม่ระวังอาจโดนนู่นนี่นั่นได้นะครับ อ๋อ ออกจากที่นี่ อ่า ตรงนี้คือทางออกสินนะ ออกยัง อึ๊บ อ่า ออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้มี อ๋อ เป็นโพรงกับดัก อืม ห้ามเหยียบใบไม้ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่นะครับดูทรง อ๋อ หาคันโยกเหรอ คันโยก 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 อ่า เจอแล้ว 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 คันโยก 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 กดเลย สะพานเอ๋ยจงปรากฏ อ้าว ผมตาย ผมเผลอโดนดอกไม้ใบไม้เหรอเมื่อกี้นะฮะ อาจจะใช่ โอ้โห เจ้าปีศาจเห็ดโหนไปโหนมาเป็นทาซานเลยทุกคน ทาซานโหยี่โหยี่โหยี่โหฮิว โอ้โหประตูสองชั้นมืดมาก อันนี้แหละ คึบเดินตามทางไปอย่างเดียวใช่ไหม สวัสดีทำไมปีศาจเห็ดมากลายเป็นพนักงานขายตั๋วซะแล้ว <laughs> พนักงานขายตั๋วเห็ดนะฮะ เห็ดน้อยน่ารัก แต่ห้ามกินนะ เพราะเขาน่าจะมีพิษว้าวเดเลเซอร์เกือบกระโดดเอาหน้าไปถูกับเลเซอร์ตายนะฮะ โอเค ค่อยๆเดินทุกคน เดินอย่างระมัดระวัง จะได้ไม่เผลอไปถูกับเลเซอร์แล้วก็ตายอ่ะ อืม ใช่ ขึ้นมาแล้วจ้า อ้าว ขึ้นแล้วก็ลงเหรอ โอ้โห อุตส่าห์ขึ้นมาตั้งนานนะฮะ ขึ้นแล้วก็ลง แล้วก็ขึ้นแล้วก็ลง ห้ามโดนสีแดงใช่ไหมห้ามโดนก้อนสีแดงเนาะ น่าจะใช่นะฮะ โอ้ ปีศาจเห็ดมายืนต้อนรับนะฮะ เราใกล้ถึงแล้วขอบคุณครับ ปีศาจเห็ดมายืนต้อนรับ ยืนต้อนรับ ผมเป็นคนพิเศษอย่างนั้นสินะ ผมเป็นคนสำคัญ รู้สึกเป็นคนสำคัญนะฮะ มีคนยืนรอตั้งสี่คนเนี่ย เอ้ย เรียกเป็นคนไม่ได้ ต้องเรียกเป็นตัว เพราะเขาเป็นปีศาจเห็ดนะครับ อ่ารถ รถไหลไปไหลมา โอเค พุทโธ ลงลงท่อ สวัสดีเจ้าหนูรอบนี้หนูตัวปกติแฮะทุกคน ตอนช่วงแรกๆมันจะเป็นหนูตัวยักษ์อ่ะ นี่ไงนี่ไงตัวยักษ์แบบนี้เลยนะครับ เอาล่ะพวกนี้เป็นหนูดีใช่ไหมหนูที่ดีจะตาไม่แดงใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นตาแดงคือห้ามโดนใช่ปะเพราะว่าตอนนั้นมันตาแดง อ้าว you did it yeah ผมทำได้แล้วจริงๆ อันนี้อะไรรางวัลของผู้ชนะอย่างนั้นหรือย่อย่าขอให้เป็นวันที่ดีครับผมขอบคุณครับ เขาให้อะไรอีกบ้างไหม Bloxy Cola กับอันนี้อ๋อได้อยู่นะฮะแต่แต่แต่หยิบ Bloxy Cola ไม่ได้ปะโถเออแต่ผมบินได้ละ แล้วบินไปไหนละทีนี้เราอยู่ในกล่อง <laughs> นั่นนะสิ เฮ้ยแต่เราก็เคลียร์แล้วล่ะเนาะใช่ ไปก่อนนะเจ้าพวกปีศาจเห็ด